การรู้อริยสัจสี่ทำให้มีตาสมบูรณ์พิกูุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลกสามจำพวกอย่างไรเล่าสามจำพวกคือคนตาบอดคนมีตาข้างเดียวคนมีตาสองข้างพิูุ่ทั้งหลายคนตาบอดเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้ ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โคกรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำโพกรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำมีโทษและไม่มีโทษทำเลและทำประนีทำฝ่ายดำและทำฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งที่กุทั้งหลายนี้แลคนตาบอด ปูทั้งหลายคนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้โคกัพทัที่ยังไม่ได้หรือทำโคกัพท์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งแต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ทันที่เป็นกุศลและอกุศลทำมีโทษและไม่มีโทษทำเรวและทำประนี ทำฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งที่ขุทั้งหลายนี้แลคนมีตาข้างเดียวที่ขุทั้งหลายคนมีตาสองข้างเป็นอยา่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้พวกัพท์ที่ยังไม่ได้หรือทำพวกัพท์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและมีตา ที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทรมีโทษและไม่มีโทษทมแล้วและทมประนีทมฝ่ายดำและทมฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งภิขุทั้งหลายนี้แลคนมีตาสองข้างภิขุทั้งหลายภิขุผู้มีตาสมบูรณ์เป็นอย่างไรเล่าคือภิขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริง มีเหตุให้เกิดแห่งทุกมีความดับไม่เหลือแห่งทุกนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกดังนี้พิขุทั้งหลายนี้แลพิขุมีตาสมบูรณ์